สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนเอาโตโยต้าคันนี้มาให้ชมกันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Toyota 2.8V นะคะ ปี 2018 สีดำนะคะ คันนี้จะเป็นขับ 2 นะคะ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาท แล้วก็เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่แค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรายละเอียดกันนะคะ ฝากรบกวนพี่ๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้เจนหน่อยนะคะ ใครที่อยากชมคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้แล้วเจนจะไปถ่ายให้ชมนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ รายละเอียดด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ โลโก้โตโยต้าตรงกลางยังอยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ คันนี้มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในโคมมาให้แล้วนะคะพี่ๆค่ะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะคะ แต่งกรอบโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานทั้ง 4 ล้อนะคะ เป็นแม็ก 18 นะคะ ยางปี 22 ทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานทั้ง 4 เส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็ก two-tone แบบนี้นะคะ มาต่อกันที่กระจกข้างเลยนะคะ กระจกข้างพี่ๆจะได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับพับไฟฟ้า นะคะ ทั้ง ปรับด้วยแล้วก็พับด้วยเป็นไฟฟ้านะคะ คันนี้จะ built-in ไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้าน ในกระจกแบบนี้นะคะ วันนี้เจนจะมึนๆนิดนึงขออภัยพี่ๆนะคะพอดีเครียดๆด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็น กระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นกระจก part เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เนี่ยมันจะมีโตโยต้าปั๊มอยู่ตรงนี้นะคะ ผิวพรรณด้านข้างนะคะ ยังสวยงามไม่มีรอยบุบไม่มีรอยสึกหรอเลยนะคะ บันไดขึ้นด้านข้างก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้นะคะด้ามจับจะเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานนะคะ กระจกก็เป็น part เดิมของโตโยต้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูภายในรถกันนิดนึงนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางการติดต่อที่เจนไว้ให้ด้านล่างนะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ 0644973655 นะคะ ด้านในจะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่เจนสตาร์ทรถรอไว้แล้วนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็น Air Auto นะคะ แล้วก็มีวิทยุ FM DVD นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะยังสภาพดี ไม่มีฉีกขาด ไม่มีชำรุดนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ที่แจ้งไปว่าเป็นปรับพับไฟฟ้าสามารถปรับได้ตรงนี้นะคะ กระจกข้างปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะ สองคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะคะ สามารถปรับได้ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเจนให้ดู แผ่นเพจตรงนี้ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ เราขอการันตีว่าเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย เดี๋ยวเจนเปิดตรงนี้ให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเราดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ เรามี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ รถเป็นอะไรมาเนี่ยขับมาจอดให้เลยเราซ่อมให้นะคะพี่ๆค่ะ ดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงค่ะเม็ดอาร์คยังเรียงตัวสวยงามแบบนี้นะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะคะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นไฟท้าย LED นะคะ ไฟยังเป็นสภาพเดิม ไม่มีแตกไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ด้านล่างจะได้เป็นไฟทับทิมแบบนี้ นะคะ ไฟด้านซ้ายก็ยังเป็นสภาพเดิมนะคะ ไม่มีแตกไม่มีถลอก ไม่มีรอยเลยนะคะ ยังใช้งานได้ปกติ นะคะ ด้านล่างก็เป็นไฟทับทิมยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ คันนี้เนี่ยประตูหลังนะคะจะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ โอเค เปิดมาแล้วเดี๋ยวเจนให้ดูนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ เก็บของได้เยอะ Fortuner ก็คือเบาะเขาจะต้องพับขึ้นแบบนี้นะคะเบาะสามารถพับขึ้นได้นะคะ เพื่อที่จะวางของวางอะไรต่างๆนะคะ นี่เลย แบบนี้นะคะ กว้างขวางวางของได้เยอะนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เรา มีมาให้นะคะ แบบนี้ เปิดแรงไปหน่อยขอโทษนะคะ ทุกคน อุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะคะพอดีเจนใช้มือซ้ายและเจนไม่ถนัดไง นะคะยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ นี่เลย ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็มีให้ครบนะคะคันนี้เนี่ย สะดวกสบาย เพราะว่าประตูหลังเนี่ยมันเปิดปิดอัตโนมัติเนาะถือของมาเยอะๆเราใช้นิ้วเดียวกดปุ่มได้นะคะ นี่เลย เนาะทุกอย่างยังเดิมๆนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.8V แน่นอนว่าได้เป็นเครื่อง 2,800 cc นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องยนต์พี่ๆจะได้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ เดี๋ยวเจนให้ดูน็อตเริ่มกันที่น็อตแก้มข้างซ้ายกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะมองเห็นไหมแต่ว่ามันก็ยังเป็นน็อตเดิมๆนะคะพี่ๆค่ะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ด้านขวา เดี๋ยวเรามาดูด้านขวากันนะคะ ด้านขวาก็ยังไม่มีรอยไขนะคะ ยังเป็นน็อตเดิมๆนะคะพี่ๆดูได้เลยนะคะ ยังเป็นน็อตเดิมสีเดิมนะคะ แบบนี้เลย ขอรับประกันการันตีนะคะ ว่าเป็นโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ใครที่สนใจนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะ อยากลองขับ อยากลองนั่งสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ โทรติดต่อเจนไว้นะคะ แล้วก็นัดวันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.8V ปี 2018 สีดำนะคะ คันนี้จะเป็นขับ 2 นะคะ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาทนะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์เจนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย รายละเอียดคร่าวๆก็จะมีเท่านี้นะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจคันอื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกเจนไว้ได้แล้ว เจนจะไปถ่ายให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ